ใส่ไปทั้งหมดเลย ไม่ใช่ เอานั้นออกมาด้วย ผงอะ ตอนนี้น้องหอมหนุ่มจะไปไหนออกเสื้อผ้าตอนดึกๆเนี่ย
จะไปซักเสื้อผ้า
ผงซักฟอกอะไรซัก
เออผงซักฟอกอีซี
เออเผื่อจะได้มีสปอนเซอร์เขา อยู่ที่นี่เราอยู่มีเครื่องซักผ้าด้วยนะ
ใช่ไม่
ทำไมมันมืดตึ๊ดตึกอะ
บ้านเราเนี่ย เรารู้หมดเลยอะที่ไหนที่ไหนอะ
เหมือนเหมือนบ้านเราเลยนะ
ใช่เรารู้หมดเลยที่ไหนที่ไหน
แต่ไม่ได้ซักฟรีนะ อุ้ยเหรียญไม่เอามา
เอามาพี่ไม่กลัว
อุ้ยทำไมเขาสดได้ไหมอะ
เขาให้หยอดที่นี่ที่นี่หยอดอะไรอะยี่สิบบาทหรือหยอดอะไรอะ
ไหน
พี่ก็หยอดหรือว่าหยอดที่นี่หรือว่าหยอดที่นี่อะ
อันนี้ไม่น่าจะหยอดนะพี่ลืมเหรียญอะ
หรือไปเอาเหรียญก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย โอเคโอเค
ไปด้วยสิ
อยู่นี่คนเดียวนะ
โอ้ไปปะอ๋อไม่ไปไม่อยู่
อยู่ที่แป๊บนึงเอง
ก็เปิดได้ไหม
เดี๋ยวได้
เราต้องล้างก่อนไหมหรือว่าใส่เลย
เอาอะไรมาล้าง ไม่ต้องล้างหรอก
หรือว่าใส่เลยอ่ะ หนูเอาเอาเสื้อในมาซักอะไรไหมอะ
ใส่เลยก็ได้ พี่เอาเสื้อทั้งหมดเลยนะ
เอาเสื้อในมาซักอะไรไหมอะ
ได้ เสื้อไหนก็ได้ไม่หรือหนูซักกางเกงใช่ไหมซักก่อนก็ได้ พี่เป็นเสื้อทั้งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวมันรวมกันไง
โอเคโอเค โอ้ตังค์ไม่มาเลย
เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อนนะ
เอาใส่เลยนะ
สามสิบบาททั้งหมดหกสิบบาทเนาะ
เอาใส่เลยไหม
ได้เสื้อรวมกันนี่สิซักกันรวมกันเนาะ
เอา แล้วเจ๊ว่าให้ซักก่อน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มาเอากางเกงมาใส่อีกนะเพราะมันนิดเดียวเอง อยู่นั่น
โอ้ไม่อยู่นะ กลัว
บอกให้อยู่ไม่อยู่
ติดตุดที่ที่เขาติดเลย
เดี๋ยวก็ตกใส่ละ
หนูตดใส่วอลแล้วสองครั้ง
โอ้ ซักเยอะเลยนะเอาเอาเอาซีดออกมาแต่เอาเสื้อใส่ก่อน
เอาเสื้อใส่ก่อนนะ
เอาซักเสื้อก่อน
เอ้ย
เสื้อแยกกัน
ไม่ถึงเลย เอ้ยเจ๊มันไม่ถึงแล้วอ่ะ
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ ไหม
ไม่ถึงเหรอ
ว่าแต่ว่า
ไม่ถึงจริงเหรอ คิดว่าแกล้ง
อืม
อย่าเหยียบอย่าเหยียบเดี๋ยวหัก บอกว่าเดี๋ยวเอาให้
ใช่ไหม
น้องหอมหนมเคยซักแบบนี้ไหม
ฮะ
เคยซักไหม
เออไม่เคยซักแบบแบบเด็กอะ
เอ้ย
ไม่เคยซักอะไรแบบเด็กอย่างเงี้ย
ทำไมซักเยอะจังอะ
หืม
ทำไมซักเยอะจัง
ถ้าไม่ซักมันเหม็น
ไม่เหม็นแล้วจะไปตักที่ไหน
เออ ขอขอตักได้ไหมข้างนอก
ซักเยอะกัน
เหมือนว่านะ
ตึกนี้เราเหมาใช่ไหม เอากางเกงใส่ก่อน อันนี้เป็นกางเกง เอาเสื้อใส่ในเสื้อของน้องหยกกับ
จริงเหรอ
อืม ใส่ไปทั้งหมดเลย ไม่ใช่ เอานั้นออกมาด้วย
อะไร
ถงอ่ะ เอ้ยกางเกงนี่กางเกงนี่กางเกง
เอานี่เป็นกางเกง
เอาออกมาด้วย ถงไปปล่อยทำไม
เอาพี่บอกว่าใส่ทั้งหมดใส่ทั้งหมด
เสื้อหมายถึงเสื้อ
ไม่เชื่อ
อ่ะให้น้องหอมหนุ่มจัดการนะคะเรื่องนี้เพราะว่าน้องเดี๋ยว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 ใส่อุ้ยไม่ใส่ตรงนั้นเขามีตรงนี้ นี่เห็นไหม ใส่ผงซักฟอกอ่ะ อ่านด้วยภาษาอังกฤษอ่ะ
เอา ก็ตีเวียงอ่ะมันขืนมันยาพี่หมีเขาใส่ตั้งแต่เออ
ไม่เดี๋ยวมันก็เป็นข้าวหรอกเขาใส่ตรงนี้
ใช่ไหม
อุ้ยไปกดอะไร
ใช่ไหม
ได้อันนี้น่าจะใส่อันน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ได้ไหมเป็นดูก็ได้
น่าจะได้ เอาปิด อ่ะเปิดฝา
ได้ไหม
ไม่ใช่เปิดฝาปิดฝา เอาเหรียญหยอด
วันนี้ใช่ไหม
เหรียญหยอดก่อน
เท่าไหร่นะ
สามสิบบาท
สาม
เดี๋ยวก็ สามสิบใช่ไหม
สามสิบเนี่ย
หยอดที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
นี่นี่นี่ไฟมันไม่ขึ้นอ่ะ เขามีไฟขึ้นไม่ใช่เหรอมันใช้ได้ไหมอ่ะ
เนี่ยเห็นเขาหยดอย่างเงี้ย
ไม่ได้มันไม่มีไฟนี่
เนี่ย มีตังค์ยี่สิบอะอย่างเงี้ย
เฮ้ย หยอดตรงไหนอ่ะ
เนี่ยมีตังค์ยี่สิบอะในเนี้ย ในเนี้ย
อันนี้หยอดเข้าไหม
หยดดูไหม
หยอดดูดิหยอดดูเข้าไหม ทำไมไม่มีไฟอ่ะ
อ๋อถ้าเป็นแหวนใส่ในนี้หรือเปล่าถ้าเป็นวาใส่ในนี้หรือเปล่า
เออ แต่อันนี้เขาก็หยิบยกไปได้สิถ้าเราใส่อ่ะ ใส่ใส่ดูดิไอ้มันใช้ได้ไหมเนี่ย ใส่ดูดิ ใส่ตรงนี้ใช่ไหม เออหยอดเดียวแล้วเครื่องมันใช้ไม่ได้ทำไง ปกติเครื่องไม่ใช่ปกติอะเครื่องมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
แล้วก็มันพ่วงขึ้นไปใช่ไหม
เราก็เอาผ้าใส่ใช่ไหม
เขาออกหรือเปล่า
ผ้าใส่เสร็จมันจะแบบ อัตโนมัติอะให้ใส่เงินสามสิบบาทแล้วก็กดได้เลยอะ กดได้ <laughs> กดดิ <laughs> จะได้จะได้ซักมือ ไฟมันไม่เข้า ไฟมันไม่เข้า
หรือว่าเราก้มกดตรงเนี้ย
เงิน
เริ่มซักเอง
เงินก็ใส่ไป มันไม่เหมือนที่พี่เคยซักไงพี่เคยซักมันเขาจะมีกล่องเงิน
เฮ้ยเราต้องเปิดน้ำใช่ไหมมันจะเข้ามา
นั่นเขาเปิดแล้วนี่ เนี่ยเขาจะมีกล่องเงินตรงเนี้ยที่พี่เคยเห็นนะ
อืม แต่อันนี้จะมีข้างนอกไหม
เขาหยอด อันนี้เขาทำไมมีข้างนอกแบบเนี้ยเงินเราใส่ไปแล้วอะทำไง เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นเฮ้ยไม่เสียบสาย เออระวังระวัง สายไม่เสียบ
เนี่ยเราต้องเปิดนี้ใช่ไหม
ไม่กดตัวนี้กดเลย โอ
โอ้
้
ไม่กดตรงนี้ต่ออ่ะ
แล้วก็กด ปั่นหมาดซักล้าง ระดับน้ำปั่นหมาดทรงพลัง
โอ้เราต้องกดระดับน้ำก่อนใช่ไหม
ปกติพี่จะเนี่ยซักอะจะกดซักแล้วก็
ข้างบนน่าจะมีเครื่องซักผ้าเนาะได้ยินเสียงอื้ออื้ออื้อใช่กดนี้ใช่ไหม
สิ้นเสียงอะเนาะ ซักดิเราต้องซักไงอันนี้ระดับน้ำ อันนี้เครื่องอัตโนมัติไม่ใช่หรอ
นี่ไงอัตโนมัติ
นี่นี่เราเขียนว่าอัตโนมัติ
กดไหม
กดเลย เออแล้วก็เริ่ม
เขาบอกเขากดแล้วเนี่ย
แล้วก็เริ่มโอเค
เริ่มก็ซักเลยอะถ้าเราไม่ไม่ซัก
วันนี้มันอัตโนมัติแล้วไงก็เริ่มเลยดิเออ เนี่ยเดี๋ยวมันก็เดินมาเรื่อยๆอ่ะ
เนี่ยโอเค โอ้ยน้ำไม่ออก พี่ก็มีน้ำไม่ออก
อุ้ยออกแล้ว อุ้ยน้ำเขาออกเลย
โอ้ถ้าจะอัตโนมัติเนี่ยเราไม่ต้องกดนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องกดเลยเขาก็อัตโนมัติในสี่สิบห้านาสี่สิบเจ็ดนาที
เอากดเดี๋ยวแล้วก็กดอัตโนมัติแล้วก็เริ่มเลย
ใช่ใช่
ถ้าหนึ่งสองสามสี่นี้เราต้องนั้นใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
ไม่เคยซักใช่ไหม
ไม่เคยโอเคซักที่ของแม่ย่าแต่ว่า
ที่บ้านอยู่
ไม่ได้ตรวจตัง
อ๋อ
แล้วก็ไม่ไม่ใส่อันนี้แล้วก็เอาซักอันนี้เอาของซักผ้าใส่นี้เลยได้ไปเครื่องอัตโนมัติอยู่แต่ว่าเราต้องกดตั้งเวลาเองอะ
เอาน้ำซักใส่นี่เลยเหรออืม
แต่ว่าไม่เหมือนแบบนี้นะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ
นี่ไงตั้งเวลาก็เวลาสามสิบนาที
แต่ว่าของน้องหนูนี่เป็นเป็นอีกอย่างเนี้ยเป็นที่
อ๋อ
ซักแล้วก็มาปั่นอะ
อ๋อซักแล้วก็มาปั่นไม่ไม่ปั่นอัตโนมัติใช่ไหม
ใช่วันที่หนูหนูขี้เกียจให้หนูหนูดิว
อันนี้คือ
ลอยลอยลอยนั้นเลย
ไม่อันนี้มันอัตโนมัติก็ได้หรือว่าเราจะซักเองก็ได้อย่างเช่นซักล้างเนี่ยปั่นหมาดเราเราทำได้ถ้าเราไม่อัตโนมัติก็ได้ อืมนี่เขามีให้เลือกอยู่เนี่ย
โอ้ยเสื้อเสื้อเลยไม่ใส่
นี่ค่ะอุ้ย อ้าว <laughs> เหี้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอเสื้อเนี่ย ไม่ใช่เสื้อหรอ
เออใช่
กดได้ไหม
ไม่ได้ต้องปิดก่อนอ่ะต้องปิดก่อนถ้าเปิดก็ดับเลยอ่ะ
ไม่หลับ
ไม่ดับเหรอ เยอะอะอ๋อไม่หลับเนาะเอาเนี่ยเอาดิใส่เลยใส่ลงไปเลยอ๋อไม่ดับเนาะถ้ามันไม่ปั่นหมับไม่ดับเนาะแสดงว่าน้องหอมหนุ่มรู้ดีนะฮะเคยซักบ่อย
ก็ ของของเนี่ยของไม่ยาก
น้องไม่ยากเนาะ
ถ้าถ้าเปิดเนี่ยมันจะยีตึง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 นะ
ใช่อืดๆนะ
แต่ก็เป็นของประเทศไทยอยู่
อันนี้เขาไม่มีตู้หยอดอันนั้นเนาะ
ใช่ใช่
เอ๊ะอย่างนี้ใครใครก็ใส่ได้สิถ้าใครไม่หยอดเหรียญก็ได้สิ
เจ๊หนู
เฮ้ย
โกโกคือจะว่าหายใช่ไหม
เก็บใส่ถุงเลยใช้น้องหอมหนุ่มนี่นะเหม็นว่าให้พี่ลมทำไมหนม
ฉันรู้สึกไล่กินข้าวแม่ข้าวแม่
เหม็นแล้วอารมณ์ทำไมอะแต่ก็อยากดมใช่ไหม
ใช่
ตลก
เอ้าของพี่เขยก็มาซักแล้วเหรอ
อันนี้คือน้อง เอ่อน้องหอมหนุ่มนี่จะ
เอาของพี่คำก็จะซักอ่ะ
จะนั่งเฝ้านี้ใช่ไหม
ของพี่คำก็เลยก็จะซักมาใส่ลงมาไหม
ก็ได้
ไปเอามาเนาะ
เออจะมีที่ตากไหม ปัญหาคือที่ตากน้องหนุ่มจะเฝ้านี่ใช่ไหมพี่ไปก่อนนะพี่อาบน้ำก่อนนะ
โอ้
ก็เห็นเอาขนมขนมอะไรมาเรียบร้อยหนังเฝ้าใช่ไหม
ค่ะ โอ้ ก็คิดว่าพี่จะนั่งเฝ้าด้วยอ่ะไปนี่ไปอ่ะ
ไปมาได้แล้วเนี่ยมา
ไปนี่ไปอ่ะ
ไปไปนะโอ้โหตั้งสี่สิบห้านาทีจะเฝ้าทำไมอ่ะ
ไปพูดกันมาที่ไปหรือเปล่า
เฝ้านี่หรอร้อนมากเลยเนี่ยร้อนก็ร้อนไปเอามาเร็วๆตอนนี้เราก็กำลังจะไปเอาเสื้อผ้านะฮะเหมือนแบบอยู่ที่นี่เลยนะรู้ได้ไงว่าเครื่องดับแล้วอะ
บอกมาพ่อเมื่อกี้
จริงเหรอจริงเหรอ
ใช่
ให้บอกมาเฝ้าเหรอ
บอกว่าพ่อให้แล้วก็
ใครอยู่ข้างหลัง
ก็บอกว่าพ่อให้แล้วก็ขึ้นไปแบบว่าเครื่องหลับแล้วให้ให้พี่เอาไปบอกพี่คำอีกอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออทำอะไรไม่อยู่ก่อนของในแบบนี้มันไปใส่ซองข้างในไหมเนาะใส่แล้วเลยนะ
ถงเมื่อกี้ไปไหนถงอะไม่ได้ไม่ได้สองไปไม่มีซองซักเยอะไปไม่มีซองใส่
เนี่ย โอ้ไปทำมันไปทำที่นั่นก็ตักอย่างนี้อย่างนี้หน้าวะ
ฮะ
ไปทำมันที่หน้าตักสักคนอย่างนั้น
ตักที่ไหน
ฮะ
ตักที่ไหนถงนั้นดีไหม
น่าจะไม่ใช่นะ
แยกก่อนเนี่ยเอาของพี่มาใส่ก่อนก็ได้
หืม
แยกของพี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ไปเอาถุงมาให้
พี่ไปตักที่ไหน
เอาไปเนี่ยเอาไปนี้ก็นะ
พี่จะไปตักที่ไหน
ไปตักในห้องในห้อง
จะบ้าหรือตักข้างนอกสิ
ตักที่ไหน
ตักที่เราจอดรถไง
เขามีเหรอ
กระจัง ตื่นนะ เออ
เอ้ยไม่มีที่ตักซักเยอะ
ไม่ได้ช่วยกันนะไม่สงสารเลยนะหรือไม่ถึงไม่สงสารเลยนะ จะเข้าคอแล้วนะ
ๆโอ้ยปวดหัว อยู่กับน้องหอมหนุ่มนี่ขำทั้งวันเลยนะถ้าไม่มีน้องหอมหนุ่มนี่บอกเลยว่าอ่าคลิปอ่าทริปนี้เนี่ยคงไม่สนุกแน่เลย เนาะ
ยังไม่ถึงเลย
มือไม่ถึง
ไว้นี่เซอู
เอ้ยถ้าไปขอพรที่ไหนเกิดชาติหน้านะ
เฮ้ย
ขอให้สูงสุข
แล้วถ้าสูงเกินอ่ะ
สูงเกินก็ชาติหน้าก็ขออีก
แล้วถ้าเตี้ยเกินอ่ะ
เตี้ยเตี้ยกว่าเดิมก็ คือชาตินี้ก็ขออีกให้สูงให้สูงพอดีพอดี
เจ๊อันนี้ของใครวะ
ของของพี่ เอาเหรียญใส่ ซักอีกรอบนะสองรอบอะ
แต่ได้ไม่มีคนเข้าอ่ะ
เออ ไม่มีคนเฝ้านะ
มาบาท
ใช่กล้องวงจรปิดใช่ไหม
ใช่แต่ก็ไม่ใช่
ไม่มีเจ้าของเฝ้านะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตู้มันไม่ติดติดนะคะมันก็สามารถซักได้นะ อ่าต้องให้เจ้าของเขาดูกัน
เมื่อกี้เลยสิไปแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้เลยสิไปแล้ว อ๋อ เฮ้ย แล้วก็ของเล่นสิบเนี่ย
ยังไง ไม่มีเหรอ
มีมีเมื่อกี้เห็นเลยสิบเลย ห้า
ห้าบาท เอ้ยใช่กล้องวงจรปิดเหรอเอ้ยใช่จริงเหรอ
เห็นด้วยใช่ไหม
ใช่กล้องวงจรปิดเหรอ กล้องวงจรปิดนะอ๋อโอเค
สามสิบบาท
สามสิบบาทใส่เลย
ใส่เลยใช่ไหม
เออใช่ใส่นี่
ต้องใส่เลย สิบบาท
สมัยใหม่
ห้า
สมัยใหม่
สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ
เห็นปะ อ๋อเขาตั้งกล้องวงจรปิดไว้นี่เนาะ
ใช่
เออใช่ใช่ นี่แหละ เอาเสื้อพี่มา
เดี๋ยวเอาเสื้อไปเอาเสื้อไปเลย
เออมาไว้ อุ้ยตกซี
เชี่ย
ไหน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 ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย